And offer your loyalty
เล่น Ilumia skin น้ำแจ๊ะ
before being
เล่นคู่กับ Doria ค่ะกระเทย
An enemy has been defeated.
ใครทำโลกฉันใครทำโลกฉันเอออย่าทำ Doria โลกฉันนะ
Defeated.
เออไม่ถึงไม่ถึงโอ้โอ้โอ้เอมิลี่เข้ามาเออรถเออแหม ulti เพิ่งมานะคะถ้ามาเร็วกว่านี้อาจจะได้ kill โอ้ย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 มังกรยกมังกรยก เออเออ อีหอยอีหอยไปไหนอมสบายเฮีย
An enemy has been defeated.
ลูกสาวฉันได้ไปค่ะ Doria ค่ะนะคะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คิวไปโอเค ตีตีตรงโอ้ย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 ลูกสาวถอยมานี่มันวางระเบิดที่พื้นนะคะระวังเออนั่นนั่นระเบิดมาอีกแล้วนี่นี่ชอบวางระเบิดที่พื้นนะเห็นไหมระเบิดเหรอคะโอ้หลบระเบิดหลบระเบิดระเบิดเก่งเหลือเกินทำไมทำไมตรงนี้ทำไมโอ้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 เดี๋ยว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 โอ้ slow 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 รอแม่ด้วยรอแม่ด้วย Doria ลูกสาวรอแม่ด้วยแม่อยากได้ ulti อะ Doria กดให้แม่ขอบคุณค่ะอมสบายเลยให้ยาขอบคุณ Doria ค่ะเรียน ulti ให้แม่อีหอยอีตรงเนี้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 ยไปเลยไปเลยมาเลยมาเลยอ้าวแหกซะแล้วเออรถมาขอบคุณ Doria ค่ะลูกนี่น่ารักนะคะเดี๋ยวนะคะหลบระเบิดที่พื้นกันนะคะนี่แน่ยกไปค่ะทีมตรงข้ามมันก็มี Doria เหมือนกันค่ะว้ายแต่แล้วแต่แล้วลูกสาวลูกสาวว้ายลูกสาวอุ้ยขอบคุณลูกสาวที่ฮิวให้แม่ค่ะอะไรมาอีกแล้วอะไรมาเต็มว้ายออกไปออกไปกล้วยมากล้วยมากอย่ากล้วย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 นี่แน่ยกเออร้อนมากไม่รู้
On colors of the sunrise at sea.
เดี๋ยวแม่กลับเลนกลางก่อนนะลูกนะอุ้ยแอบก่อนแอบแอบเฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วายเฮ้ยแต่ลูกสาวช่วยแม่ด้วยอมสบายละอมสบายละเฮ
You have been defeated.
ตายเลยเก็บมันเอออีนี่มันทำฉันค่ะขอบคุณค่ะอีนี่อีนี่อีนี่เออเอาไปอมสบายละเฮยาเฮ้ยอมสบายละเฮยาสองรอบติดเลยค่ะขอบคุณ Doria ค่ะลูกสาวรี skill ให้แม่เออมันเลิศอมสบายเลเฮยาสองรอบติดกันเลยค่ะ อีนี่อีนี่ไม่กลับบ้านอีนี่ไม่กลับบ้านอ่ามันหายไปไหนแล้วอยู่ในนั้นไปไม่ถึงไปไม่ถึง แดงมันไม่แดงมันเออเลิศ อยากได้เล่นกลางแล้วว่าเอาเล่นกลางกันดีกว่ากระเทย มากระเทยเล่นกลางกันไป ไม่ให้ ไม่ให้ เออ
Has destroyed a tower.
อะไรกันนะอะไรกันนะอะไรกันนะฉันไม่มีอันติฉันไม่มีอันติ
Legendary.
ลูกสาวฉันไม่มีละไม่มีหมีอีนี่ก็ตอดเป็นปลาตอดเลยนะฮะตอดเก่งแล้วก็รำคาญเออตายไปซะแหม ลาวิวนะคะ
Been defeated.
ตีแจ๊ะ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 เออแตกแล้วเลิศ
Has destroyed a tower.
เออ เล่นกลางได้ไหมเล่นกลางได้ไหม มันไม่มีขี่บ้อ
Tremble and let me savor this agony.
ไปตรงนั้นทำอะไรกันเนี่ย อ๋อนางในป้อมโอเคฉันเดินตามสีมาก่อนสีกินสวยเห็นป่ะแป๊บหนึ่งฉันรู้สึกว่าฉันต้องไปตามเพื่อนแล้วล่ะค่ะ
ตี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดินตามลูกสาวนะคะลูกสาวแม่มาแล้วมามาตามแม่มาตามแม่มาคือใครก็ไม่รู้นะคะเล่นดอเรียนะคะเออ
Become islands. Life cycles, and the ocean remembers.
ระวังพุ่มไม้ อีนี่ยกไม่โดน อะไรคะอะไรอะไรคะอะไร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 กันอุมสบายเฮยาอุมสบายเฮยา สองรอบเลยเออเลิศแป๊บนึงโอ๊ยไปไหนกันมาแล้วไปไหนกันมาแล้ว อืมเอ้ยยะ มันดีจริงๆนะอุ้มสบายเลยให้ย่าได้สองรอบเนี่ยเธอไปเล่นกันนะคะ Ilumia Doria เนี่ยนะคะ มันรอด เดินตามเดินตามลูกสาวก่อน ไอ้นี่ไม่ใช่ลูกฉันนี่หว่า นี่นี่ลูกฉันเดินกระดงกระดงมานี่ละแอบแอบแอบเผื่อมีคนมา
The drifting fate eventually returns here.
อ้าว กล้วยมา อีหอยนี่มาทำไมคนเดียวคะมาทำไมคนเดียวคะมาทำไมคนเดียว มันมีมันมีกำลังอีนี่มันกำลังมา ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ยสบายเลยเฮีย อุ้ยมันมีตัวมาล้วงหลังจริงค่ะเจ็บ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  สับดีไหมอุเม มีการส่งข้อความมาถามไหมนะสับดีไหมแป๊บนึงก็ตอบไม่ได้กี่หอยเดี๋ยวตายค่ะเดี๋ยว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 ได้ป้อมอ่ะไม่ได้อ่ะตอบลูกข้อความก่อนนะคะ มากมาก
Better to be a
Fish that serves me than to resist a battle doomed to fail.
เออ คือนางรี อันติให้ฉันบ่อยมากฉันกดอุมซาเบเลให้ยาสองรอบติดกันบ่อยมากค่ะรถ แม่ตีสองครั้งไหมแม่ <laughs> เรียกแม่ว่ะ เรียกแม่ว่ะ แม่ตีสองครั้งไหม เออ สามรอบแล้วโลก คือใครก็ไม่รู้นะคะ เล่นดอเรียเนี่ยใครก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วอมสบายเลยเฮีย อู้กลัวกลัวกลัวเอามาไหมอมสบายเลยเฮีย โอ้ ขอบคุณค่ะลูกสาว เรียนติให้แม่ช่ำ เฮ้ยเอาป้อมเอาป้อมเอาป้อมก่อนแจ๊ อีนี่อีนี่โอ้ยอีปลาตอดอีปลาตอดนะอีปลาตอดนี่นะมันตอดฉันเก่งเหลือเกินนะอีปลาตอดเนี่ยอ้าวเยมิลี่ตาย เฮียปล่อยมั่วมาก ไอ้หอยว้ายเฮีย
Your team has destroyed a tower.
เหลือป้อมเดียวป้อมล่างโอ้ยโอ้ยอีนี่มันจะมาล้วงฉันอีนี่มันจะมาล้วงอย่าออกไปอ่ะ บอกว่าให้ออกไปอ่ะ เออลูกสาวฉันมันเลิศมันได้ส่งคิวเลยว่ะเออป้อมแตกเลยเป็นแมวค่ะจาก skin คลิกซี่เห็นไหม เอาป้อมมันเต็มจะไปเลยเฮีย โอ้โอ้ป้อมตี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  โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่มันจะมาล้วงค่ะว้ายแต่แล้ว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 ป้อมจะไปเลยเฮีย ช่วยก่อนอ่าตายเลยอีสีกูตายเลยออกไปอ่ะโอ้ยเลยเจ็บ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 บอกว่าออกไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันไปไหนแล้วไม่รู้เพื่อนตายตายกันหมดแล้วไปดีกว่าชัวไปดีกว่าอีเอมิลี่อีเอมิลี่อีเอมิลี่ ออกมา ออกมา โอ้กล้วยมาก เอออยู่ในนั้นปะวะ อยู่ในนั้นปะวะ ลูกสาวเขาไปแล้วอู้ตามลูกสาวเขาไปก่อนอมซะไปเลยเฮ้ยอ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน stun โดน stun อีหอย
An enemy has been defeated.
เออ มากันเถอะโอ้ยอะไรมาอะไรมาว้าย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 มันมาล้วงฉันช่วยด้วยอ้าวเจ็บเจ็บเจ็บอย่าโอมสบายละ ยังไล่หมดไม่เสร็จเลย มันระวังฉันนะมันแรงจังวะ เจอจบเลย เลิศ นะคะก็ลองไปเล่นดูนะคะ Ilumia กับ เอ่อ Doria เนี่ย โอ้โห ช่ำอันติช่ำ